นี่คือพี่ฟันเขาทำอะไรเขาเอามันลงมาจากเครื่องบินใช่ไหม
กูอยู่พี่ฟัน
เอามาทำเป็นนาม
อ่าไม่อุคลาบินจริงเลยเพื่อนมันมันบินเป็นแบบไปเนี่ยให้มึงนึกถึงสภาพของ อะไรดีวะ
คี รอส
คีรอฟ
aircraft carrier แต่บินได้เพื่อนเออคีรอสเหมือนกันเลยเพื่อนแต่มันมี
อ่าฮะ
missile บินมาเอ้ยไม่ missile ดิพี่ฟันแม่งปล่อยไปจรวดใช่ไหมจำไม่ได้
ไม่มันปล่อยฮอนฮอนเน็ตอะไอตัวเครื่องบินอะ กูก๊อปโค้ด
มีนิวเคลียร์
ฟาบเขาให้
คือแบบว่ากูก๊อปโค้ดเอ่อ carrier แม่งมาเลยอะ
มีนิวเคลียร์บินมาเพื่อนบินผ่านฟากฟ้า
ฟาบเขาให้
จะมาลง
มาลงเมืองไทย
ว่าแต่เราอยู่ใครเนี่ยอ้าวสวัสดีหมอ
เอาเลย
กูอยู่กับกูพี่ฟัน กลายเป็นหมอ
อยู่ฝั่งไหนก่อน
หมอแม่งไม่เคยอยู่หมอหมอแม่งแทบจะไม่อยู่กับหมีเลยเฮีย
ใช่
เป็นผู้ถูกเลือกให้ตีกันเป็นผู้ถูกเลือกให้ตีกัน
ลูคัสที่ไลท์มัน
อืมแม่งแปลกดีเนาะ เออก็แปลกดี
เป็นเพื่อนแสนดีที่ไม่เคยอยู่ด้วยกันนะ
เพื่อนแสนดีนี่มันก็ต่อยกันทุกรอบป่ะวะ
เออมันเออมันมีแร่อยู่ตรงกลางอ่ะดิบี้กูต้องควรลบทิ้งก็ดีปะ
ลบไปเลยแร่ตรงกลางมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ขยายฐานไปนะ
อ่าฮะ
กูเฮียนะไม่ได้ยิน
แร่ตรงกลางมันลบทิ้งไปเลย
แน่ใจ มันจะเหลือ
แน่ดิ
มันจะเหลือแร่แค่มันจะเหลือแร่แค่สามจุดนะก็คือซ้ายขวาก็ตรงกลางข้างบน
แล้วก็ตรงมึงเห็นในตรงจุดที่สามไอ้จุดที่สองของ player แต่ว่าฝั่งไหมเนี่ยมึงเปลี่ยนให้มันกลายเป็นบ่อแร่นั่น
อ่าฮะ
ของ player แต่ละฝั่ง
เออจุดที่สอง ตรงกลาง
ฮอ
ฮะ
นะ
ฮอ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอางี้เดี๋ยวกูล้างข้าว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 ก่อนแล้วกันเพราะว่ากูหิวกูหิวข้าวกูเลยจะล้างข้าวข้าว
กูมาช้าไปแต่ กูมาช้าไป
ลบทิ้งเยี่ยมไม่อยากใช้รำคาญเบื่อ เบื่อแล้วอย่าดราม่าเยอะเบื่อแล้วงานมาเหนื่อย
อ่าฮะ
มันจะฟัง ตัดพ้อเลยว่ะ
อย่าดราม่าเยอะเหนื่อยแล้วทำงานมาเหนื่อยแล้ว
ใครอยู่นิดรอดปะ
ต้องผมมั้ง
Building captured. Tech building captured.
อ๋อ
แฮชแท็กหมีท้อไงหมายถึงหมีท้อ
What the fuck
ดราม่าเยอะเหนื่อยแล้วทำงานไอ้เหี้ยทำงานมาเหนื่อยแล้ว ไอสัตว์ control Z ไม่ได้เหี้ยควายมากทำ map ใหม่แม่ง
ปล่อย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 
ได้ได้ได้
โอเคตอนนี้แต่ตอนนี้น่าจะชิน map กันแล้วเนอะ หรือเปล่า
ชินเหรอพี่ ชินโตอะ
อ้อหมอ
อ่าฮะ
ดูสกาย
ชินบูซาซาเกโย
ตำแหน่งของยูรินี่ก็เหมือน ไอ เอฟ บี ป่ะหมออันนี้สงสัยอ่ะ
เออคล้ายๆใช่ใช่
อ๋อโอเค
ทำหน้าที่คล้ายๆกัน
โอเค
Construction complete. Building.
Structure sold. Building.
เพื่อฟังมีมุมลอดหินได้
ฮะ
ฮะ
Unit lost.
ฮะ
Unit ready. Unit lost. อืม
ใคร unit lost เยอะรัวๆเลยได้ยินเสียง
Construction complete.
นายคิดไปเอง
New construction options.
โอเค
New Construction Option Building
Building.
Euro Tank
Construction complete. Unit ready.
Down and Here
มุกโดนปลด ดูโชว์มุกโดนปลดให้
Building.
กูรำคาญ
ดู เล่นปลดเมื่อกี้ตั้ง
หมีมึง
ฮิตได้ปั๊บเลย
หึ
หมีมึงเคยมึงมึงเคยเป็นว่าแบบวางอะไรที่มันเป็นน้ำอ่ะแล้วมันชอบมีน้ำแบบบล็อกแยกออกมามันไม่ติดกับน้ำเลย
อ๋อต้องไปตั้งค่าต้องไปตั้งค่าก่อน
ค่าไหนวะตั้งค่าไหนวะเหี้ยกูรำคาญมากเลย
อ่า จำไม่ได้ว่ะแต่ว่ามันอยู่ใน option น่ะ
Auto lat หรือ auto shape วะ auto lat เหรอ
จำไม่ได้ไง
เออหาย
คือต้องเห็นน่ะ
หายวะโอเคหายละ
มันมันมันจะทำให้น้ำกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมๆไมน์คราฟไปเลยอ่ะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เอาไม่เอากูเหี้ยกูเหี้ยมันกูเหี้ยมันนั่งวางทรายประกอบเองเหี้ย
คนเหลี่ยม
เนาะ
บาก
บล็อกไม้ครับบล็อกบล็อกน้ำ
Insufficient funds. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. อืม โอเค เปิดสเกลแป๊บ สอดแนม สอดแนม สอดแนม
พี่ไม่ควรยิงบ้านผมนะเมื่อกี้ผมรู้ตัวเลยพี่เอา rocket เทียมอะ
ก็เรากำลังทำการสอดแนมอยู่ไง สอดแนม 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 อืม เห็นอะไรมันเห็นอะไรแปลกๆ โอเคเราโอเค ตอนนี้เรากำลังทำการสวมวิญญาณนะเทศกิจไปไล่ทีไปไล่ไปไล่ที่กอนไมเนอร์อยู่
โอ้ยโอ้ยข้างล่างไหวไหมมิโกะ
ไอ้เทศกิจไล่ไล่กระทืบกอนไมเนอร์
เนี่ย เขาเยอะเขาเยอะมากเลยนะ
คุณนะพี่เอาซิประเบิดบังเกอร์
เทศกิจลังไล่ที่ไล่ที่กอนไมเนอร์อยู่
เราหลุดแตกไปแล้ว
เอ๊ะมันมีมันมีเมสเทคมิสไซล์ด้วยปะ
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
ไม่มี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 
มีอยู่อยู่ตรงไหนวะ
ไม่มี
เฮ้ยมีจริงเหรอไอ้เหี้ยคนสร้างแบบ
เชื่อกูดิไม่มี
มีกูชื่อว่ามีเพราะคนสร้างแบบกูจำไม่ได้เหมือนกัน
เห็น เห็นได้ยินเห็นได้ยินเสียงอยู่อะ
เฮ้ยกูเห็นเทคสามพี่บันกูเห็นพี่กบมันขึ้นเทคสามไปแล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยหมีมันยิงถึงด้วยเหรอ
เฮ้ย
นั่นแหละทำไมกูถึงจะทำ realistic เชื่อกูยัง
เชื่อแล้วครับ
เฮ้ย
เพราะมันจะคิดอย่างนี้ไง
ว่ากูมีลง
ว่าแต่ถ้าทำ realistic นี่ต้องมีเคสโค้ดก่อนหรือว่าไง
ไม่เกี่ยวอยู่ที่อยู่ที่คนเขียน
เคโทส
อ๋อ
ถ้ามึงจะเขียนยังไงให้มันออกมา realistic
โอเคใส่ ambient damage แค่นั้นเลย
อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อน เออเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะว่าไอ้
อ้าวอย่าเปิดก็เกิดมาเอ้ยอยากเกิดก็เปิดมา
เปิดก่อนแป๊บ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>
ไอ้แล้วกูเอาบังเอาคนออกจากบังเกอร์
อ่าฮะ
คือกูตั้งใจจะเอา flak troop ใส่ flak troop กูไปหมดแล้วไง
Training. Primary building selected. Unit ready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 . Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready.
อืม
เหนื่อยว่ะ ไอ้ ไอ้ไรแม่งหมาหมู่
ฮะอะไรเหรอ
กูน้อยกว่าเฉยๆหรอก
โอเคเจอละ
กูน้อยกว่าเฉยๆหรอกพี่ฟันเอาใหม่
อันนี้สงสัย malware deploy นี่คือมันทำอะไรนะ ตอนที่จะ deploy อ๋อ
อ่าลดก่อนอะ มันเหมือนเป็นการลดก่อนแล้วลดความเร็วอะ
ก็คุยเกลียดตลอดดูปากคนแล้วเกลียดพลังงานเอฟตลอด
พลังโจมตี
อ๋อ
อืม
ไอ้หมีมันกล้าตีลงนิวเคลียร์มึงเหรอเพื่อน
กล้าดิ
เอาอะไรไปช่วยหมอดีว่าคิดก่อน
Building.
คนขายข้าวผมว่าคนขายข้าวแกงได้ช่วยผมได้ดีในตอนนี้
ไม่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 
อ่าฮะ
Unit ready. Select target.
อืม
Construction complete.
Channel clear บอบ แม่ง damage damage carrier แม่งแม่งยิงคนไม่ค่อยเข้า แย่จัง
New construction options. Building.
กูว่าอยู่เงินกูไม่ขึ้น
ตัวใครคุณแร่หมอ ตัวใครคุณแร่มิโกะ
ไม่ใช่กู
Construction complete.
ไม่ใช่คุณแรกพี่ รถแรกกูจอดยี่สิบกว่าคันไหนอ่ะ
เอ้า ถ้างั้น
แค่ได้อย่างงี้สิ
เฮ้ยยี่สิบกว่าคันเลยแต่ว่าแม่งรวยแม่งมีเงิน
Construction complete.
ไอ้ที่ปัญหาคือจะเอาลงไฟฟ้าไปไว้ที่ไหนดีไม่ให้มันโดนระเบิดที่เดียววะ
ลิบบี้มันมันตั้งแร่ยี่สิบคันแล้วตั้งมาหมดปุ๊บตั้งแร่เยอะเกินแล้วแร่ไม่มีหมด
ไอ้ กูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็น spy แม่งเดินเข้ามาแต่แล้วกูคุมไม่ทันแล้วมันไม่ยิง auto อะ
คือ
ไปไปไปขโมยรถ
Building.
มันแจ็คคือไม่ใช่หรือ
Unit ready.
เออเออ เออ
สเกิร์ตนี่ทำอะไรได้บ้างนะหมอนอกจากไอ้สตันรถถังได้นะ
ก็ก็แค่นั้นเลยก็
ก็ ก็มาสตันอย่างเดียวไง
วิ่งอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
ทำทำอะไรไม่ได้ละ
โอเค
บิลเลอร์ เพราะว่าไงวะ
กูเห็นนะ มึงเอากลับไปซะกูเห็นนะกูเห็นนะ
ตั้งหมดได้ไง
โอเคแค่โอเคนะแค่มาเปิด
เอากลับไป
map เฉยๆนะ
เอากลับไปผมเห็น
เอาแค่มาเปิด map เฉยๆดันนะ
กวนตีน กวนตีนจัดเลย
มันไม่เห็น มันไม่เห็นพี่มันมันเลาะมันมันแหลพี่มันไม่เห็นถ้ามันเห็นมันคงยิงละ
อ่าฮะ
ไม่เห็นกูจะรู้ว่าเอาไปดักไว้ทำไม
จริงเหรอ
อืมแต่ว่าไปข้างหลังมันมีอ่าพาราดอกทุบด้วยวะเนี่ย
มีดิกูเพิ่งรู้เหมือนกัน
เออมันมีด้วยเหรอวะ
โอเคตัดแม่งก่อนดีกว่า
มี มี Secret Lab ด้วย ถ้าแพงๆก็ระวัง
ที่แค่แบบมันสร้างแล้วมันได้แค่นั่นน่ะอะไรวะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ที่ที่ไอ้
เออรีแพร์โดนอ่ะ
ครึ่ง ที่แพโดนฉบับบินได้อะ
เออ
กูมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยขนาดนั้น
ขยะนั่นมันเที่ยวผีทำอะไร
ขยะบินได้ครับ
เด็กผีเหี้ย
ใคร ใครมันเขียนวีลแชร์อยู่ตรงหน้าผาเมื่อกี้
แถม แถมแม่งแพงด้วยเฮียไอ้ตัวเฮียนั่นอะรีเรียกอะไรไอ้รีจูเวเนเตอร์อะ
อ่า อ่าดอมไม่ อ่าดอมไม่มีอะไรหรอกแค่แบบว่าอ่าผีวิญญาณนั่งแชร์น่ะนะ
ผีทำกี
เอาตังค์กูหมด
ทำทำไมวะมึง
อ๋อมีคนขึ้นนิวเคลียร์ไหมฮะ
เอางี้แล้วกัน
คนรวย
ใช่ไหมพวกคนรวยเอ้ย
อืม
พวกคนรวยก็ไม่เคยมาสนใจพวกข้างถนนอย่างพวกกูหรอกไอ้เหี้ยก็ทำแต่ก็ทำแม่งแต่ขึ้นนิวเคลียร์แหละแต่ละวัน
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องมา แค่มันจะมาตอนไหนแล้วกูชอบวางล่อไว้ด้วยไงประเด็น
อ้าวเอากูส่งไทเลสไปเหรอ
เออ
เอากูลืมไปเลยเฮียกูลืมจริง
เอา
ไอ้กูเลย ไม่ได้
แบบ หยุดล็อกแบบงงด้วยหมอ
แย่มาก
ไม่ มันรู้ว่าเอาเหี้ย
อืม โอ้ย ทำไมก็อ้าว
เคลียร์ไม่ทันว่ะ
ตรงไหนวะข้างหลังอ่ะ
อืม
อ๋อไทยแลนด์เหลือ
เอาเล่นอะไร
อืม
มิมิโกะ อย่าบอกนะ เอ ซี บี แตกก็อะ
เออ
แล้วมึงก็ไม่คิดจะบอกกูเลยนะกูก็ไม่ได้ดูไง
ไม่มาเมื่อกี้เมื่อกี้เร็วเมื่อกี้เร็วมากเลยกูตีเรดาร์ทิ้งเสร็จแล้วพวก
อ๋อ
เอ ซี บี โดนต่อเลยมันไม่ทันหรอกเพื่อนแบบไม่คิดว่ามันจะกลับมาตีไง
ไม่ไม่ กูกูนึกว่านี่กูนึกว่าพังตั้งนานแล้วอ๋อเพิ่งพัง
แรกยากเออ
คือมันมีอย่างหนึ่งเว้ยที่ว่าช่วย
พอแล้ว
แรงกดดันของไทยแลนด์ได้
ชิบหายแล้ว
มันก็คือ
ความจริงแล้วนี้
เดซเตอร์
มันก็คือกำแพงกำแพง
ว่าไงเอาไป
กำแพงมันช่วยได้เยอะ
มีแสง
อืม
ดาว
กำแพงเหรอ
ตั้งยังไงยาว
คือแบบมันอาจจะแบบ อะไรนะ
Unit ready. Building.
อืม
Building.
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรมันไม่ยิงบ่อเกิดวะกูไม่เข้าใจ
มันไม่ได้ตั้ง
ก็มันถูกสร้างไว้อย่างนั้น
ไอ้มันยิงบ่อเกิดนะเว้ยจริงพูดถึงอะมันควรยิงเว้ย
มันมันควรยิงเพราะกูตั้ง
แบบมันเป็นสตั๊กเกอร์ศัตรูอะ
กูตั้งการ์ดไว้แล้วคือกูตั้งการ์ดไว้เลยเวลามันเจอมันจะยิง auto เลยอะ
อืม
ไอ
กลายเป็นว่ามันไม่ยิงเฉยกูเลยงงเลย
มันเหมือนมันเหมือนประมาณประมาณเป็นฐานเนาะ
คือ building อย่างอื่นมันมามันยิงหมดนะแต่ของโซเวียต
เหมือนในพวก เหมือนในโปเกอร์บอทอะไรนั่นปะ
ที่เสกมาเงี้ยมันก็ยิง
อันนี้สงสัยอะที่ทำให้พวกอาร์ตี้ของแปซิฟิกมันยิงไกลได้อะ
Construction complete.
อันนี้สงสัยอะ
อะไรวะอะไรของมึงอยู่วะด้อม
โอ้โหเหี้ยสงสัยตลอดไอ้สัตว์
หมายถึง ช่างเถอะ
Construction complete.
มิกกี้เพื่อนมิกกี้
นะเขาไม่เคยเล่นเมทอน อ๋อน่าเขาอาจจะถามโดยตรงไงแบบเออจะได้รู้ไง
ไม่ ไม่เคยเล่น
เพราะบางทีมิกกี้มันมันบอกไม่ครบไงเออ
ไม่เคยเล่นเอ็มโอขนาดนั้นทางนี้
อ่า ว่ามาด้อมอยากรู้เลย
คือหมายถึงไอ้หลุมที่มันไม่ยิงมันจะเป็นเหมือนไอ้อันนั้นของอาร์ตี้ของแปซิฟิกฟอนเปล่า
เออ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันคนละโค้ดมันมันคนละก่อกันอันนั้นมันก่อห้ามยิงอยู่แล้วอัน
ไอ้บอทอะไรนั่น
คือลองนึก
นี้มันแค่ไม่ยอมยิงด้วยตัวของมันเองเฉย
ลองนึกถึง
อ๋อ
Grand Cannon ในภาคหลักเข้าใจปะ
โอเค
ๆประมาณนั้น
ไปตีบ้านหมีเลยพี่ ทับ ไม่มีอะ
Grand Cannon กับ Patriot Missile ที่คนเขาไม่ยิงกันไอ้ที่ เอ ไอ มันไม่ยิง
Insufficient funds.
ประมาณนั้น
ไม่รู้เป็นอะไร
เออเออเกมเก่าแล้ว
Unit promoted.
คือแบบแค่วิธีที่เหมือน เอ ไอ มันจะคิดว่ามันจะทำลายที่มันโจมตีมันเท่านั้น เอ ไอ พวกนี้นะ
มีไอ้บอก
มันไม่ต่ำ
เออในฐานบ้านเรานี่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปัดไอ้สัตว์ไอ้กองทัพไอ้เหี้ยกองทัพ
ชิบหายแล้วไม่ทันอืม
Unit lost. Repairing. Unit
ก็เรียนไม่ทันวะเอออยู่
Repairing. Our base is under
บอเป็นยังบอบอบอเป็นยังดอก
โอเค
ไอสิมักลาย
Unit lost. Unit lost.
ช่วงเนี้ย ได้เล่นไปเว้ยแต่รู้สึกว่าตัวเองจนๆอะ
อืมปกติดีดิ
ไม่
เอาอีกแล้วมันไม่ยิงไงไอ้ที่มันไม่ยิงวะ
ทุกอย่างปกติจนกระทั่งตังค์กูหมด ไม่รู้ดอก
กูไม่เข้าใจมันไม่ยอมยิงอ่ะ
ไหน ไหนความแปลกไม่เห็นมีเลย
อ่าฮะ
กูไม่กลับมาดูกูแตกไอ้สัตว์กูดูแล้ว
Unit ready. Repairing.
แล้วกว่าว่าอยู่ทำไมกูจนกูเหลือรถแรกอยู่สองคัน
Unit ready.
รถแรกกูไปไหนหมด
อืมแต่ว่าพอแต่ว่าพอมันเสียนะไปรู้สึกว่าบางทีก็
รู้เหรอ
พอเป็นเราได้แม่งพังไปแม่งแบบว่าสร้างที่แม่งแพงชิบหายเลย
Repairing. Building.
วันเนี้ยโทรกดตีนแฟนตัวเองครับ
โอ้ย
อ่ะหรอกเมื่อกี้นั่งน่าจะงอนกู
ไม่
โทษที่กูไม่รู้ไงกูไม่ได้สนใจ กูมัวแต่มองมือถือ
แย่มากอิง
อ่าฮะ
นายเป็นคนที่แย่มาก
ตอนนี้น่าจะกำลังเล่น อาร์ วี อยู่
ไม่รู้หรอกพูดเรื่องเหี้ยอะไรกูบับไว้ก่อน ไม่ไม่รู้หรอกพูดเรื่องเหี้ยอะไรกูกูกูบับไปแล้ว
อ๋อชิบหายแล้ว อ่านหมด
เอ้ยกูชนะไฟเว้ยเฮียเป็นไม่ได้
อ่าฮะ
เออกูมังกรไปช่วยพี่ไม่พอบอกกู
แสดงพลังพลังกันบ้านอยู่
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
อืมเงินไม่หมดเร็ว
Structure abandoned. Unit lost.
เซ็งเงินไม่หมดเร็ว ตามช่วยหน่อยไอ้ย
Unit lost.
กำลังโดนลองอะไร
เยอะแฮะหมอ
Construction complete.
ไล่สโต๊กก็เยอะ
Structure abandoned.
อ๋อ
Unit lost. War miner under attack. Unit lost.
หนีแบบอืม
Unit lost. Structure sold. Training.
อืม
Unit ready.
เซ็งหนีด้วยไม่ทันวะ
New construction options. Our base is under attack.
เทียบแพ้
Unit lost.
เพื่อน
ไปข้างล่างอะ
Ready.
อืม
Unit lost. Repairing.
เอาไอ้ได้ตีบ้านอยู่
Structure abandoned.
ฮะมึงรอยรอแล้วไม่มีไอมีกูเห็นบ้างมึงไม่มีแอนเทรสแบตเตอรี่แต่กูเอาไอ้ข้างบนกูก็ดู ไอ้เหี้ยพี่สันไม่บอกกู
อ่ากำลังบอกว่าบอกอยู่ว่าไม่ว่ากำลังโอเคกำลังเอา เอส วี หนีอยู่
เออ ก็จริงๆก็
กำลังช่วยตามไปอยู่
หนีก็บอกอยู่นะว่าแต่จะกูชนะไปโว้ย
มันมันก็ได้แค่ชนะไปไงแต่ว่าแบบว่า คือไม่คิดว่าตัวเองจะชนะไง
อ่าแบบว่าแบบว่าส่วนหนึ่งแบบว่า unit เพิ่งโดนลุกลงมาด้วยไงเออ
เนี่ยเว้ยเออ มีวิธีมีวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ชนะได้ง่ายขึ้น สำหรับรัสเซียนะ That Devil
อ่าฮะโอเคพวกเรา เอส วี หนีก็จบมาเยอะ
หมอมึงเอาอีกใกล้กับทอนะ
เอาจริงเหรอทอใครทอกูทอมันเอาทอพี่ฟันดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ
กูที่ทอกระดอก
มึงโดนมึงโดนทอที่ฟันขาดจนตายอะไปอ่ำเลย
งั้น
เออ
เคเรากำลังเอาผีนั่งวีลแชร์ไปยิงอ่า Tesla Cruiser <laughs>
เออ
แม่งผีนั่งวีลแชร์
อย่านะกูรู้นะมึงจะทำอะไรอย่าอย่าเด็ดขาด
ไม่
อย่าอย่า อย่าทำอย่างนั้นได้โปรด
อ่าหมอสนใจหมอสนใจลองอยากลองหมออ่าผีวีลแชร์อยากนั่งดิวเลอร์วะ
ผีวิชัยอะไรมึงเอาไปเอาไปตายเฮ้ยมันตรงนี้เอาตังค์ไม่มีตังค์ไม่พอสร้างเดียวเลย จะมีหมื่นห้า
แบบว่า แบบว่าคนแบบว่าผีนั่งวีลแชร์อยากอยากนั่งดิวเลอร์
พี่หิบ
แต่ถ้ามันมันได้เหรอวะ
พี่เดียวมันไปตาย
อ่า
ได้มั้ง ไม่ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอเอากูโดนกดจีรีนะ
ไม่ได้
กระจอก
ไม่เขาถอดไม่ได้เนาะ
อะไร
ไม่ได้ยึดไม่ได้
เขา เขากันไว้แล้วมั้งหมอ
เขากันไหมล่ะหมอเอ้ย
จบแล้วหมี คนที่มี
ว่าแต่
unit ที่ส้นตีนที่สุดในเกมและอาจารย์ที่สอนกูเล่นทำให้กูโดนด่าเราเป็นที่โตดีกว่า
ว่าแต่ hijacker นี่ได้หรือเปล่านะหมอถ้าอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
ป๊อปปี้ดอปีดอป๊อปปี้โป๊ป๊อปปี้ดอปีดอป๊อป
โอ้เดลฟิโต
ไอ้เหี้ยมันทำอะไรกูอ่ะมันทำอะไรกูมันบูลลี่กูอ่ะ
<laughs> โถโถโถ
น่าสงสารวะ เฮ้ยน่าสงสารจังเลยนะนายน่ะ
Our base is under attack.
โดน เต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้
มาหมี
อ้อชิต
เฮ้ย
ฉันจะบอกหนทางชนะให้นายเอาไหมอ่ะ
อย่าอย่าไอ้ทออย่าไอ้เหี้ยเกียร์ในสัตว์ทองเกียร์เลยเนี่ย
อนาคตปรับของวุ้มพลเนี่ยแหละเนาะ
ทำไมแทนกูไอ้เหี้ยทำไมแทนกูเยอะจัง
บลู
Our base is under
ถึกเกิน
โอ้บ้านนี่ฟันบ้านนี่ฟันหรือรัง
ไม่มีใครเห็นหรอกช่างแม่ง
ไม่มันกระจายเยอะที่ไหนเลย
อืมไม่มีใครเห็นอันนี้หรอกช่างแม่ง
ไอ้ดูดิไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เออกูกูทำกูขโมย
ยอม
พี่โตลมพี่โตลมมิดปะ
ป๊อปปี้ดอปีดอป๊อปปี้โป๊ป๊อปปี้ด
มึงเห็น
โอเค
อปีดอป๊อปปี้โป๊ป๊อปปี้ดอปีดอ
เอ้ยแม่งคือไอ้ไอ้ช็อตเมื่อกี้นี้เล่นพลาดไปหน่อยคือแบบว่ารถแม่งวิ่งแม่งวิ่งอ้อมเขาใช่ไหม
เนี่ย ไม่บี้
คือจริงๆอ่ะตรงนั้นน่ะมันคงจะชนะไฟง่ายกว่านี้ไว้ถ้ากูมี overload แต่ประเด็นคือกูไม่มีตังค์
ไม่ไม่พลาดหรอกแล้ว กูกำลัง กูกำลังแบบ เอาไม่ได้ว่าไง
อ่าฮะ
ไม่บี้อย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน
ไอ้เกือบเจ๊งแล้ว เออ